สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมในรายการไก่บังซับครับวันนี้มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า OMG 2 ครับ อยู่กับการรีวิวขุนพลครับขุนพลที่มีชื่อว่าซุนกวนครับผม ขุนพลดัสสี่ครับผมโอเค การโจมตีครับมาดูกันปกติครับ damage โจมตีฝ่ายศัตรูผมเดียวๆครับ 100% ครับผมโอเค ถ้าไม่ตายครับควบคุมแผ่นดินครับ สุ่ม damage โจมตีฝ่ายศัตรู3คนครับ105 145% ครับและทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดครับ มีภูมิคุ้มกันครับผม ภูมิคุ้มกัน damage นั่นแหละครับ 20% ครับ1รอบ คุณสมบัติเฉพาะซุนกวนครับเลื่อนขั้นปลดล็อก25ครับผม skill ความโกรธครับสุ่มสร้าง damage 180 ต่อศัตรู3คนครับและ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับ ทั้งทีมครับผม 20% ครับผม2รอบครับซ้อนได้ครับผมสามารถซ้อนทับได้ครับผม มาดูครับว่าซุนกวนครับผมถ้าบวก up อะไรจะเป็นไงบ้างผม เลื่อนขั้นบวก1ครับผม โจมตีครับผม300ครับผมบวก2ครับผม เสริมหลบหลีกครับผม6% ครับผมโอเคครับ3ครับผม บวก3ผมโอเคเพิ่มให้พี 6,000 ครับผม บวก4ครับ ความโกรธเบื้องต้นนะ50แต้มก็หมายถึงมาปุ๊บใส่ได้เลยอะไรประมาณนี้ครับโอเคครับ เลื่อนขั้น6ครับเอาแค่6ครับเพราะมันเขียนว่าพิเศษแล้วครับ6ครับผมเมื่อโจมตีทั่วไปผมกับโจมตีโกรธครับผม มี 40% เสมอครับผมเผาไหม้ครับผมต่อเนื่อง2รอบหมายถึงว่าถ้าศัตรูโจมตีเรามันก็จะติดเผาไหม้2รอบอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ โอเคครับซุนกวนเป็นขุนพลที่ดีมากครับผม เพราะว่าเอามาเสริมกับก๊กงอครับผมเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันเป็นแม่ทัพอยู่แล้วครับผมเป็นแม่ทัพหลักครับผมโอเคเสริมเกาะได้ด้วยครับผมติดฐานะเผาไหม้ได้ด้วยครับผมมีประโยชน์ครับ เราจะพาไปตี ใน แคร์เราแล้วกัน โอเค ตีใครเดียว เอาคนนี้แล้วกันเขาเป็นสมาชิกอยู่พอดี มา VP 1โจ๊กโก้ครับผมเล่นโจ๊กโก้ มีจูล่งกับขงเบ้งครับผม โอ้ขอปรับเป็นแบบ2ผมมาเร็วเกินไป ตอนนี้สังเกตว่าส่วนกวนมาเพื่อใส่ก่อนเลยฮะ บัฟก่อนทีมก่อนเลยรูปโลกบนหัวคือเกาะนะผม เสียบไปโอ้มาก็ ในการโจมตีปกติครับ โจมตีตัวเดียวผม ส่วนเซ็กไปแล้วครับ โอ้ โอเค โอเคฮะ มา อีกสักคน เดี๋ยวดูซิวันนี้เราสู้ไหวไหมฮะมา เขาเสริมกรอบเหมือนว่าเขาจะตีไม่ค่อยเข้าเลยนะ โอเค โอเคฮะ ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ โอ้ยฮิวแรงมากครับ มันร้ายจริงๆโอเค เหมือนว่าต้องฮิวครับโอเค ส่วนเซ็กเอาแล้วครับคลิกครับโอ้โห damage รุนแรงเหลือเกินติดตาบอดครับว่า จุดโลกติดตาบอดครับถ้าเขาใส่ติดแล้วเห็นว่าเขาใส่แล้วไม่โดนเรา 100% แน่นอนครับ นะฮะหลบหลีกหลบหลีกโอเค ไม่โดนเลยครับแห้วจ้า แรงใช้ได้เลย ตัวหลัก ไปฮะ สับตัวเดียว โดนฮะคลิกด้วยฮะโอเคไป ควบคุมแผ่นดินครับ โดนทีมีจุกนะ support เราตายเลยโอ้แรงเกิน โอเค เจ็บซุนเซ็กเราครับอู้ซุนเซ็กเน่าเลย โอเคฮะยังไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาสร้างโล่ให้เราครับถือว่าดูดีมากเลยครับ เอ้ยซุนกวนโหชอบพูดเป็นซุนเซ็กตลอดเลยโอเคขออภัยฮะ มาถือว่าชนะครับตายแค่2ตัวไม่แปลครับ โอเคครับ จบการรีวิวแล้วครับผมเอาแล้วก็ครับ ผมมีลูกเต๋าของ ซุนกวนแล้วนะผม แต่ผมเลื่อนขั้นได้อย่างแค่9นะครับผมถ้าเลื่อนขั้นกดล็อกผมก็ได้อย่างที่ผมพูดนะครับผม โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเล่นเกม OMG นี้ครับผม add มาได้ครับผมหรือขอเข้า clan ก็ได้ผมรับได้หมดครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย